สวัสดีนะทุกคนผมเองนะครับ วันนี้ ก็โปรเจกต์ใหม่ครับ นั่นก็คือ สามขานะครับ Tri Copter นะครับ แต่จะเป็น Tri Copter แบบ เป็น duct นะครับ ก็ จริงๆผมเคยทำมาแล้วนะครับสำหรับ Tri Copter ถ้าใคร เคยดูนะครับ ถ้าใครตาม channel ผมอยู่ก็คือเจ้าลำนี้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ไอตัวส่วนของ mechanism นะครับ ตัวที่มันใช้เอียงมอเตอร์ด้านหลังเนี่ย ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มันมี คนทำอยู่แล้วนะ ผมก็สั่ง part เข้ามาแล้วก็ประกอบตามแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย คือมันทำงานได้ดีครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่ามันใช้การโยกมอเตอร์ทั้งตัวถูกไหมครับ ทีเนี้ยมันก็เลยต้องใช้แรงเยอะนิดนึงในการโยกนะครับ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ตรงเนี้ยมันก็จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็จะเขาเรียกอะไร มันต้องใช้แรงเยอะกว่าในการโยกพวกนี้นะครับ servo ที่ใช้มันก็เลยจะต้องก็มีคุณภาพดีนิดนึงครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด 600 กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยมา ออกแบบนะครับ ก็คืออยากได้ เป็น duct นะครับ duct fan แบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาเป็น duct fan ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวบังคับทิศทางลมนะครับ ด้านท้ายนะครับ แกนยอนะครับ ก็คือผมก็ทำเป็นครีบลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเวลาบินอาการมันจะเป็นยังไงครับ ก็น่าจะ การตอบสนองน่าจะช้ากว่า แบบนี้นะครับ อันนี้มันโยกทั้งมอเตอร์ครับ มันน่าจะตอบสนองดีกว่า ก็เดี๋ยวทำเสร็จไปลองเดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับเจ้าลำนี้นะครับ คลิปที่ผมประกอบก็ เดี๋ยวให้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เผื่อใครจะตามเข้าไปดูนะครับ สำหรับเจ้าลำนี้นะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็ตัว servo นะครับ ก็คือตัวนี้ EMAX นะครับ ES 90 DM นะครับ พอมันมาใช้ บังคับครีบลักษณะแบบนี้ครับ servo มันก็เลยเป็น ลักษณะที่แบบว่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ก็ตัว ลักษณะประมาณนี้ ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับ servo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ RC in Motor RC เรียกอะไร RCINPOWER นะครับ จะเป็น 1507 นะครับ 2690 kV นะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ setup ผมเป็น 6S นะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย นี่นะครับตัวมอเตอร์นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ไฟที่ใช้นะครับผมรื้อมาจากอีกลำหนึ่งครับลำนั้นไม่ค่อยได้บินก็เลยรื้อออกมาใช้นะครับ ก็อันมอเตอร์ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็นตัว iFlight นะครับ น่าจะมินิเวอร์ชัน3ครับตัวนี้นะครับ ก็รองรับได้ไฟถึง 6S นะครับ ก็รายละเอียดอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเซตของมันนะเป็น stack นะครับ เป็น stack นะครับ ก็จะเป็น ESC นะครับ Flight Controller แล้วก็ VTX นะครับมาในเซตเดียวกันนะครับ แล้วก็ Receive ผมจะเป็นตัวนี้เป็น XM นะครับ FrSky FM นะครับ แล้วก็อันนี้มี buzzer มาด้วยนะครับ ก็ผมถอดมอเตอร์เก่าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาบัดกรีเจ้าตัวนี้ก่อนครับ สาย XT60 นะครับ ก็ แลดูมันจะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็เป็น 6S นะครับ มันก็ต้องใช้ตัวนี้แหละนะครับ ก็ ลักษณะมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ ฉะนั้นผมก็จะเอียงๆมันออกมาประมาณนี้นะครับ ตรงด้านนี้นะครับ อันนี้ก็บัดกรีสายตัวXT60 เข้าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าลองมาประกอบที่ลำนะครับ มันก็จะอยู่ แล้วก็ผมมีตัวเก็บประจุนะครับ อันนี้1,000 ไมโครนะครับ แล้วก็ 35 โวลต์นะครับ ก็ แกะมาจากลำไหนสักลำหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวบัดกรีเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ใส่ ฉนวนให้มันนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็เดี๋ยวจะยึดมอเตอร์นะครับ เข้าไปที่ลำแล้วก็เดินสายนะครับ ก็ตำแหน่งของมอเตอร์ในการบัดกรีนะครับ ก็ ตรงไหนก็ได้ครับ ผมก็คงจะเดินตรงตำแหน่งที่สายที่มันใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วน แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปเอา Betaflight นะกลับ ไม่ใช่ครับ ก็คือ remapping มันนะให้มันตรงตามตำแหน่งเอานะครับ ก็เดี๋ยวยึดมอเตอร์นะครับ โอเค อันนี้ก็ยึดมอเตอร์ 3 ตัวเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าผมลืมเอา mechanism ตัวบังคับครีบตัวหลังตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับที่ผมออกแบบไว้ คือยังไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ลองเดี๋ยวก็รู้นะครับ มาต้องลองแหละนะครับ ก็คือ servo ผมจะยึดอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ไว้อยู่ข้างๆตัวเฟรมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี arm ตัวนี้ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ตัว บังคับตัวเนี้ยตัวที่มันเชื่อมระหว่างครีบไอ้2ใบเนี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แผ่นนี้ แล้วผมก็เจาะรูไว้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าตัวนี้โยกนะครับ มันก็จะโยกไป นะครับ ก็ถ้าสังเกตว่าตัวนี้มันก็จะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ มันก็เลยต้องเจาะเป็นแผ่น เป็นรูยาวๆลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มัน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เจ้าตัวแผ่นนี้นะครับ จริงๆมันยาวไปด้วยนะครับ น่าจะออกสัก 5 มิลครับ พอมันยาวเนี่ย ตัว landing gear มันก็เลยต้องยาวตามไปด้วยเพื่อที่จะ ไม่ให้ตรงนี้มันไปแตะกับพื้นครับ ก็ยาวไปนิดนึง จริงๆผมว่าจะตัดออกไปอยู่นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเรื่องความแข็งแรงของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ตัดนะครับ ก็เลยอ่ะอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็นี่คือตัวบังคับลมตัว มอเตอร์ท้ายนะครับ ซึ่งก็จะต่างจากไอตัวแบบแรกที่ผมดีไซน์ไปนะครับ อันนั้นจะใช้ หมุนทั้งมอเตอร์นะครับ อันนี้จะหมุนแค่ครีบตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็รู้มันจะ work ไหมนะครับ ก็มอเตอร์ นะครับ ประกอบไปแล้วที่เหลือก็บัดกรีนะครับ เดี๋ยวผมลอดตัวนี้ไปก่อน ก็คือตัว duct มันจะมีลักษณะอย่างนี้ มันจะลอดเข้าไปได้นะครับ มีรูตรงนี้ ก็ตรงนี้น่าจะเห็น ตัว duct ตัวนี้ครับจริงๆเป็น duct ของ เขาวาดมาสำหรับคราว149นะครับผมก็ เอาปริ้นออกมาแล้วก็วาดแผ่นคาร์บอนให้มัน ตำแหน่งมันเท่ากับไอตัวนี้นะครับก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าผมลดขนาดมันลงนะครับความสูงของตัวนี้ถ้าของเดิมเนี่ยมันจะยาวประมาณ อันนี้น่าจะของเดิม เนี่ยนะครับมันจะยาวผมลดลงไปน่าจะประมาณ 6-7 มิลประมาณนี้ครับ ก็ <coughs> อันนี้มันยาวไปครับไม่ได้มีความจำเป็นนะครับก็คือตัวลำมันจะได้ ต่ำลงมานะครับแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราบัดกรีสายไฟมอเตอร์กันนะครับเข้าที่ตัว speed นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่า มันจะมีช่องว่างสำหรับให้สายไฟลอดไปลักษณะอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ ไม่ได้ครับติดพวกซ็อกเก็ตพวกนี้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนแผน ต้องมาลักษณะอย่างนี้ นะครับ ก็มอเตอร์ท้ายเสร็จไปแล้วนะก็เดี๋ยวผมบัดกรี <coughs> อีก2ตัวที่เหลือนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันตัวมอเตอร์ครับผมก็บัดกรีไปแล้วนะครับก็หน้าตาออกมาประมาณนี้สายลงจากด้านล่างนะครับ ขึ้นจากด้านล่างนะครับ ก็ใช้แค่3จุดนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเอา Betaflight ปิดมันเอานะครับสำหรับ speed ตัวนี้นะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นลองเสียบแบตก่อน อยากรู้ แบตผมอยู่ไหน ตัวนี้ก็ได้อันนี้ 4S นะครับ ก็มีเสียงก็น่าจะโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ 6S จริงๆผมยังจริงๆที่ผมหาข้อมูลคือมัน support แหละไอตัวนี้คือผมซื้อมานานแล้ว แล้วในหน้าเว็บไซต์ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนเวอร์ชันไปแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้แหละซึ่งไอเวอร์ชันใหม่มันรองรับอยู่แล้วนะครับ 6S นะครับแต่ว่าไอเวอร์ชันที่ผมซื้อมาผมดูจาก ลักษณะของมันแล้วคือเวอร์ชัน3นะครับซึ่งมันก็บอกว่ารองรับ 6S นะครับก็ลองเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้ จะได้ว่าต้องไปต่อหรือว่า หาซื้อบอร์ดใหม่ครับอันนี้ 6S นะครับ ก็ควันไม่ขึ้นนะครับน่าจะโอเคนะครับก็คงได้แหละนะครับ โอเคถัดมานะครับก็ คือบอร์ดก็จริงๆ ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะมันเป็นลักษณะที่เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเสียบเข้าไป นะครับ นะครับแล้วก็กล้องก็อันนี้ก็รื้อมาจากอีกลำหนึ่งนะครับ Runcam Nano นะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ น่าจะตรงนี้มั้ง ซ็อกเก็ตมันนะครับก็เสียบเข้าไป แล้วก็อันนี้ receive กับ buzzer นะครับผมรื้อออกมาก่อนดีกว่า พอดีผมแปะรวมกันไว้นะครับเดี๋ยวหาที่ยึดมัน ก็น่าจะแถวๆนี้นะครับเข้าใจว่ามันจะอยู่ ตรงเนี้ยไม่รู้อันบนอันล่างนะครับ เดี๋ยวดูวงจรมันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะแปะไว้ แถวๆนี้นะครับ ที่ผมจะทำก็คือว่าตัว servo ใช่ไหมครับมันยัง ไม่ได้เดินสายนะครับซึ่งตัว servo เนี่ยที่ถ้าดูตามวงจรเนี่ยคือผมจะต่อเข้ากับLED นะครับก็คือบอร์ดตัวนี้มันมี LED ครับซึ่งมันจะมาอยู่ในซ็อกเก็ตเดียวกันกับตัว buzzer ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดวงจรให้ดูนะครับก็ เนี่ยครับมันคือตอนที่ผมประกอบนะครับมันลำเก่าครับมันใช้แค่2เส้นคือผมใช้แค่ buzzer ใช่ไหมครับตอนนี้มันจะมี LED เพิ่มมาด้วยก็เดี๋ยวผมหาสายไฟมาเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้เข้าไปใน ช่อง LED นะครับ หลังจากไปหาข้อมูลมานะครับก็รู้แล้วนะครับก็คือมันต่อออกจากตรงนี้นะครับของตัวบอร์ดนะครับ ก็คือสายผมก็เอาหาสายไฟนะครับเส้นสีฟ้าๆตัวนี้นะครับออกมาก็คือจะเป็น ปกติมันจะเป็น LED นะครับก็ผมจะมาต่อเข้ากับสายสัญญาณของเจ้าตัว servo นะครับ servo มันจะมีอยู่3สายใช่ไหมครับก็คือกาว5โวลต์นะครับแล้วก็ สายสัญญาณนะครับ ซึ่ง ตัวสายสีฟ้าเนี่ยก็จะต่อเข้ากับสายสีเหลืองนะครับ แล้วก็กาวกับ 5 โวลต์เนี่ยก็คือผมจะต่อจากตรงนี้นะครับ มันจะมี pad กาว 5 โวลต์แล้วก็ S จริงๆมันเป็นเอาไว้ต่อ VTX นะครับ ก็คือจะเป็นกาว 5 โวลต์นะครับที่ผมจะใช้นะครับ ก็เดี๋ยวผม บัดกรีตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับทำนอกลำน่าจะสะดวกกว่านะครับ ก็เหลือต่อ2เส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ สี ฟ้ากับสีเหลือง สุดท้ายก็คือเจ้าตัว VTX นะครับ ก็ จริงๆก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองก่อน เสียบแบตลองดูก่อนนะครับว่า ไฟมันเข้าตรงนี้นะครับ กับ receive ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เสียบเลย ก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ buzzer ดังนะครับ มอเตอร์ร้องนะครับ ก็น่าจะโอเค แล้วก็เดี๋ยว ผมเสียบนี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวรออีกทีว่า จะได้ภาพไหมนะครับ ก็ ภาพมานะครับน่าจะเห็น นะครับ โอเคที่เหลือก็ใส่ duct ตัวนี้เข้าไปอันนี้ก็ประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างครับเข้าหมดแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้ด้านบนมันนะครับ ก็ ถ้าด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวสายอากาศตัวนี้นะครับก็ ดู เดี๋ยวต้องสั่งใหม่มันสั้นไปนิดนึงครับจริงๆผมอยากจะ เสียบ ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อยก็เดี๋ยว พอดีมันมีอันนี้ยาวสุดแล้วนะครับที่มีก็ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ตอน set up นะครับ ก็ในการประกอบสำหรับลำนี้ก็น่าจะแล้วนะครับที่เหลือก็คือ ไป set up Betaflight นะครับก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับในการ set up Betaflight นะครับ ก็ผมในคลิปนี้ ผมจะใช้ Betaflight เวอร์ชันล่าสุดก็ยังไม่แน่ใจมันจะได้หรือเปล่าครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับเจ้าลำนี้ครับในการ set up Betaflight นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ